มันค้างหน้าอีโมดอะค่ะทำไงอะคะ
ทำใจ
ตมเหรอ
ได้ไหม
ถูก
อะไรค้างหน้าอีโมดอะไรอะ
ใช่ค่ะมันค้างหน้าอีโมด
มาวอต
กดผิดอะ
ไปสะพายหน่อย
ไอ้วุฒอยู่ไหนวะไอ้วุฒ
เดี๋ยวทำมาแป๊บนึง
มึงอยู่ไหน
ครับ
กูถามว่ามึงอยู่ไหนมึงฟังภาษาคนไม่ออกเหรอไอ้เหี้ยเบาหวานไอ้เหี้ยตัวแดกมันเปลวไอ้สัตว์
อยู่ที่สภาครับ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 
มาหน้าบ้าน MD เลยเด้ไอ้เหี้ยเบิร์ดแม่งช้ำแล้วเนี่ยเร็วๆดิไอ้เหี้ยไส้เลื่อนหมา แอนดี้ อันนี้เองเป็น Talk of the Town เหรอใช่ป่ะเองเป็นนางเงือกเหรอ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เป็นพยูนครับ
บ้าพยูนอะไรล่ะพี่ชบาเขาเล็งไว้อยู่
พยูนเกยตื้นครับ
เล็งเล็งเล็งต้องเล็ง
และเองไม่ชอบผู้ชายแบบผู้ชายอบอุ่นแบบพี่ชบาวะ
ชอบไหมชอบไหมเธอได้ชอบไหม
ไม่ชอบครับ
แบบสายไทยประดิษฐ์อ่ะ
เป็นยังไงครับนะไทยผลิต
ก็คนอื่นเวลาเขาแบบเวลาคนอื่นเขาใช้ไอ้นี่ใช่ป่ะใช้จิมป่องใช่ป่ะไอชบาใช้ถ้อยเสียมอไซค์คิดว่าไง
โอ้โห
ไอ้เบิร์ดมันของจริง
ว่าแล้วทำไมช่วงนี้ท่อมอไซค์มันขาดตลาดพี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยเบิร์ดมันหำคาร์บอนเว้ย
พี่ครับพี่ชบาผมถามตรงๆเลยนะหำคาร์บอนนี่มันหมายถึงว่าแรงหรือว่าหมายถึงว่ามันดำครับ
ดำไม่พอมีลายด้วยลายผ้าแตกอ่ะ
เฮ้ยกูไม่น่าถามเลยพี่กูอับอายเลยโอ้ยผมขอโทษนะครับพี่ชบาผมขอโทษจริงๆครับพี่ผมแค่อยากรู้เฉยครับขอโทษครับพี่
แซนดี้ไหนเอ็งบอกมาสิเอ็งคุยกับใครอยู่ไอ้หนูถ้าเอ็งไม่บอกพี่จะสืบแล้วพี่จะแฉนะ
คุยหลายคนเนี่ย
ใช่เหรอได้ถ้ามันไม่บอกมึงบอกมาเอาข้อมูลมาเดี๋ยวกูส่งลงโหนกระเต็ง
เขาชื่อหมูค่ะเขาชื่อหมู
อ๋อกูรู้แล้วคนเดิมอ่ะนะ
ใช่ใช่ใช่
ที่อยู่แก๊งบีซีเลียนอ่ะนะ
อะไรอ่ะไม่ใช่
เอานี่แซนดี้ไปก่อร้านกับคนในบีซีมาเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย
โอ้
โห
หรือว่าอยู่
ปล่อยพี่ชาบาเขาคิดไปตั้งไกลสุดท้ายไปกับคนกระหนุ่มบีซี
หนุ่ม C2N ป่ะพี่
นี่คุณก็จีบแซนดี้เหรอ
เอามาแล้วเหรอเอ้ยพี่พูด
นี่ถ้าเกิดว่าไม่ได้คิดอะไรอย่ามาทำเป็นห่วงชบานะ
เปล่าก็ทำเฉยๆค่ะ
ไอ้วูดมึงอยู่ไหนเนี่ย ไอ้วุฒ
จริงเหรอ
มึงอยู่ไหน
ได้บ้าน MD
ไอ้เหี้ยคนตัดขาขับรถได้ไงวะเนี่ย
โอ้โหดูกางเกง
พี่สวัสดีครับ
ไอ้วุฒกูรู้ว่ามึงแบบเสียขาไปแล้วมึงไม่น่ามาใส่แบบให้มันแบบ ให้มันดูมีสีสันเลยนะเว้ย
ขายเทียมขายเทียม เห็นว่าสีผิวไม่เหมือนกันดิ
เนี่ยมึงเอามึงสรุปเรื่องราวรักสามเศร้าของไอ้เหี้ยชบาดิ
ใส่เท้าไหนอะ
คือมันชอบไอฮิรุไอฮิรุไม่เอา มันก็เลยจะมาชดด้วยการจีบแซนดี้แซนดี้ไม่เอา ตอนแรกมันเลยหาท่อไอเสียมอไซค์เล่นแล้วเนี่ย
เพื่อนเลยเหรอเพื่อน
นิดหน่อยนิดหน่อย หน่อยนิดหน่อย
อะไรอย่างเงี้ย
นิดนึงน้องนิดนึงนิดนึงนิดนึง
สวัสดีน้องแบงค์
ว่าแต่ที่เขาบอกพี่ตัดขานี่ จริงจริงเหรอครับพี่
ใช่ใช่นี่ใส่ขาเทียมอยู่สองข้างเลย
เอาดีอันนี้พี่พูดจริงไหมนี่
เทียมเห็นไหมเนี่ยผิวไม่เหมือนกันเห็นไหม
เฮ้ยกูสาเป็นห่วง
มึงก็ไปเชื่อเขาเนาะ
เอาคิดว่าพี่แบบว่าเป็นอะไรจริง
กูเตือนมึงไม่รู้กี่รอบแล้วนะไอ้วุฒให้แดกข้าว ไม่ใช่ให้แดกน้ำตาลปี๊บ
มึงกินน้ำตาลปี๊บเล่นเลยนะ
ไอ้เฮียนี่มึงคิดว่ามึงเรียนวิชาเคมีเหรอมาเผาน้ำตาลปี๊บเนี่ย ในใจวิทย์เขา
ครับเอาเรื่องเบิร์ดดีกว่าครับ
ไอ้แล้ว
เป็นยังไงต่อครับ
อย่าวนเข้ามาเลย
ไอ้ก๊อตมึง
ๆครับนะ
สล็อตว่างปะเนี่ย
น่าจะว่างครับ
ว่างใช่ป่ะ
ครับ
ไอ้วุฒเนี่ยกู
น่าจะฝากพี่วุฒิอ่ะ
กูถามให้แล้วไอ้วุฒมันบอกว่ามันอยากช่วยพวกมึงอ่ะ
ผมไม่อยากช่วย
นี่ไงใครเลียวไม่เลียวดูกันแค่ตรงตอนลำบากนี่แหละสรุปพี่วุฒิอยากช่วยไหม
คือเข้าไปนี่มองไม่เห็นแสงอะนะ
พี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ยิ่งกว่าบุกเดอะโดมอีกนะ
พี่วุฒิอ่ะคำเดียวเลยมิตรภาพที่เคยมีต่อกันอ่ะหลายปีอ่ะ
ไม่แต่ถ้ากูหายทีเป็นร้อยล้านเลยนะ กูอาจจะคนเดียวผู้อยู่สงครามได้เลยนะ
พี่อาจจะเป็นแชงค์อ่ะแบบผู้มาอยู่สงครามมาริน
เอาดิวุฒอ่ะมึงช่วยเขาหน่อยไปวุฒมีอาวุธอะไรบ้าง
ขากูหายของจริงอันเนี้ยน่าจะเดินไม่ได้เลยอะ
ปืนสองมาเช
เออเนี่ยมึงมาเชแดงมาเชแดงไม้พูขวานหายไปช่วยมันหน่อยไป จริงมึงไม่ได้ใช้หรอกอาวุธอ่ะ
เฮ้ยได้ไหมล่ะพี่ ได้ไหมล่ะพี่พร้อมไหมคำเดียวเลย
ไม่ คำเดียวก็ไม่
เฮีย เซ็งหว่ะเฮียไอ้นิกมึงว่าไงวะ
เสียแรงจริงที่ไอ้ตอสรักมึง
พี่ว่าไงผมก็ว่างั้นเลยพี่
ดูดิเฮีย
ไอ้ตอสไก่หมัดเรียกมึงว่าเพื่อนนี่เหรอว่าเพื่อน
โอ้โห
ถ้าเองจะไม่มาก็ไม่เป็นไรนะวุฒิ
ไม่เพื่อนครับฮะมึงพูดอะไรนะ
เปล่าพี่
เปล่าครับพี่
อะไรนะพี่
แต่ที่
เพื่อนมันอยู่ต่างหน้าที่ครับพี่
กูเข้าใจแต่มึงอ่ะไม่ใช่เพื่อนแล้วมึงเป็นไพร่
ทำไมเป็นอย่างนั้น
เชี่ยเพื่อนเดือดร้อนมึงไม่ช่วยทั้งที่ตัวมึงเองอ่ะ
เรามันมีหน้าที่ต่างกันครับ
อ้าวมึงลองคิดดูชีวิตไร้ค่าของมึงอะตายแทนคน40คนของเขาได้อะ มันคุ้มนะเว้ย
โอ้
ใช้ชีวิตให้มันมีค่าเหยวุฒิ
พี่วุฒิพี่อันนี้ผมกระซิบนะถ้าน้าพูดขนาดเนี้ยผมว่าเป็นผมไปแล้ว
ให้กูไม่ไปไง
บริการรับส่งสภานะคะ3 เคส23 นาทีนะคะ
เทียบขนาดน้าพูดให้คิดขนาดนี้พี่ยังไม่มาอีกหรอชีวิตพี่คนเดียวช่วยผมได้40คน
พี่บอกว่าน้าพูดให้คิด น้าพูดให้หายดีกว่าเอาคำนี้ดีกว่า พูดให้หาย ตากรรมเนี่ยคืออันนี้คือกูหายนี่คือหยุดสงครามเลยเนี่ย
อ้าวก็รู้นี่ไปสิ
เอ้า นี่ไม่ยังไม่รู้อีกหรอที่น้าพูดมาตั้งนานอ่ะ นี่ยังไม่รู้อีกหรอ
ไปเลยวุฒิเชื่อกู
ครับ
นี่ไงก็ลงตัวพอดีเดี๋ยวเอวาไปทีซีที่แฟมใช่ป่ะแล้วมึงก็ไป ช่วยเสียไม่ได้
โอ้โหนะครับอย่างนี้แล้วน้าจะเหลือใครครับเนี่ย เหลือพี่เมโลคนเดียวเหรอครับเนี่ย
แน่นอน
ปกติก็เหลืออยู่แค่นี้อยู่แล้วเพราะไอ้วุฒิมันไม่ทำอะไรเลย
โห เชยอันนี้น้าไม่ได้ด่าพี่บุญใช่ไหมครับ
โอ้ยไอ้นี่มันไม่ต้องด่าแล้ว
ก็ปกติไม่ทำแบบ
ไม่พี่บุญอันนี้กระซิบนะอันนี้ผมเรารู้ว่าสองคนนะพี่แต่ถ้านาพูดขนาดเนี้ยคือ พี่ต้อง
อยู่ดี
โอเคกูยังไม่ทันพูดจบเลย
เอ้ย
ไอ้
กูใครจะด่าใครจะอะไรกูก็ไม่ออก
กูไม่ได้ให้มึงออกเข้าใจเปล่าเดี๋ยวมึงไปหายช่วยเขาแล้วเดี๋ยวมึงค่อยกลับมา
ออกก็คือให้ไปหาย
เออ เพื่อนมึงรู้ป่าวว่าเพื่อนมึงเครียดกับศึกนี้ขนาดไหน แต่ถ้าเกิดว่ามึงตายคนเดียวอ่ะแล้วเพื่อนมึงกลับมายิ้มได้แม่งคุ้มนะเว้ยวุฒิ
ใช่
ผมอ่ะพี่
เอ้ามึงไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วมึงก็ไปหาตังค์ขึ้นอาวุธใหม่ดิ
ใช่
สร้าง passion ใหม่พี่วุฒิ
พี่ได้แบบเข้าเมืองมาบ่อยๆด้วย
มันมีตังค์มันก็ไม่ใช่ว่าจะได้ของอะสิพี่
ก็ใช่ไง
บางทีดวงผมอาจจะไม่ดีแล้วก็ได้นะ
มันไม่เกี่ยวกับดวง มันเกี่ยวกับมึงเป็นเพื่อนหรือเป็นไพ่
อ่ะพี่ตอบนะไปเลยระหว่างเพื่อนกับไพ่พี่เลือกเลย
ผมเลือกนะผมไม่ทิ้งน้าอยู่แล้ว
แต่ไม่เลือกด้วยดูดินะครับเขาไม่ยอมตอบนะครับ
ผมไม่มีวันทิ้งพี่ผมบอกไปแล้วว่าถ้าผมออกสภาคือของหายไงออกไปก็ไม่มีค่า
ก็นี่ไงก็ออกไปหายเลย
ไม่คือออกสภาคือหายตั้งแต่ออกสภาเลย
หมายความว่าถ้าพี่มาพี่ต้องมามือเปล่าเหรอ
ใช่ ถ้าออกจากสภาคือมือเปล่าเลย
นะครับ
ไม่เอาของออกสักชิ้น เพราะว่าของทุกชิ้นขึ้นใน
มึงอยากให้กูเห็นมึงขับรถนะมึงต้องอยู่แต่ในโดมนะถ้ามึงออกมากูเอาของมึงหายแน่
ไม่ใช่ออกแบบนั้น
นะครับไม่ใช่ออกแบบไม่ใช่ออกจากสภาแบบนั้นครับเขาหมายถึงว่าออกจากตำแหน่งสภาครับนะ
เนี่ยให้แม่งมาเป็นผู้ดูแลบ้านงานแม่งก็ไม่ทำวันๆแบบพี่ล็อกพี่ล็อกทำลายของพี่ล็อกทำลายของไอสัตว์กูดีกระเดือกแม่งไอ้เหี้ยนี่ กูให้มึงมาช่วยดูแลเพื่อนมึง มันทำเหี้ยอะไรบ้างอะที่ล็อกของที่ล็อกของ มึงเอากระเดือกมานี่มึงเอากระเดือกมานี่ดิ
พี่ใจเย็น
ไอ้เหี้ย
ผมว่าเราออกจากเรื่องนี้ดีกว่าครับเราไปเรื่องเบิร์ตต่อดีกว่าครับ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องมาเรื่องกูแล้ว
ไอ้เบิร์ดมันเป็นได้แค่เพื่อนมันเป็นได้แค่พี่
ใช่
จริงไหมล่ะ
จริงครับ
ดูดิเขามายืนอย่างเงี้ยเขามายืนอย่างเงี้ยคือเพื่อตอกย้ำความรู้สึกของมึงเว้ยเขาเดินมาชี้หน้ามึงอะแล้วก็บอกว่าเป็นอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้ว2 ปีแล้วนี่
ใช่
48คันนี้คุ้นๆนะเนี่ย
อุ้ย
มึงเอาเขาด้วยเหรอเนี่ย
คุณมากเลย
48คุ้นๆนะ
พี่วุฒิก็เนาะพี่วุฒิก็ออกเขาเนี่ยเนาะ
พูดลอยๆพูดลอยๆ48สวยว่าสีดำเนี่ย
โอ้
วัวมันยังมีประโยชน์วัวมันยังให้นมเว้ยเนื้อมันอร่อยมากแต่มึงอะเป็นควายเนื้อเหนียว มึงต้องเข้าใจด้วยว่าเขาไม่ได้เอามึงเพราะฉะนั้นมึงควรจะตัดความรู้สึกและเป็นพี่น้องที่ดีได้แล้วจริงไหมไฮฮิรุ
โจเซฟ
จริงไหมไฮฮิรุ
เป็นใช่ครับเป็นพี่น้องกัน ครอบครัวไงเนี่ยหนูไปเปลี่ยนนามสกุลก้ายอนะพี่วุฒิเคป่ะ
เดี๋ยวบอกเวลา
พี่บอกจะพาหนูไปเปลี่ยนนี่ใช่ป่ะ พี่บอกนี่จะพาหนูไปเปลี่ยนก้ายอนไม่ใช่หรอ100,000เอง ใช่ไหม
สามเคส
ครัวไง
เลยชอบอยู่แล้วครอบครัว
อยู่แบบครอบครัว
เพื่อน
แซนดี้บีซีคิดว่าไง
ไม่ใช่
ใช่ครับวันนี้ใช่เลย
ไม่คนนั้นเขาออกบีซีแล้วครับออก
ตอนนี้อยู่ไหนอะ
ตอนนี้เป็นประชาชนเฉยๆ ไม่หนูไม่ได้แค่คุยแบบคนเดียว
เป็นแค่แบบคน
ก็มีบ้าง
โอ้
ไม่ได้คุยคนเดียว
คิดจะเป็นบังไงคิดจะเป็นบัง
ไม่เคยคิดจะเป็นบังอ่ะเขาเข้ามาเอง
เป็นอยู่แล้วเป็นอยู่แล้ว
โอ้ประสาทว่ะ
ใช่ไหมพี่บุตรครับโท โอ้โห
อ๋อ เลย
โอ้ประสาทกับไอแซนดี้ว่ะ
จริง แต่ มันก็น่ารักดีเหมือนกันนะครับเนี่ยคนอื่น
อืม
แล้วถูกใจใครใน SMD ไหม
เต็มดีเหรอ
อืม
ใจหมดเลยอ่ะนะหนูขอได้ไหมอ่ะ
พี่ว่านะ เองเริ่มจาก3คนนี้ก่อนดีกว่า
สองคนไหนอ่ะ
3คนเนี่ยเสื้อน้ำเงิน3คนเนี่ย เองจะขอหมดเนี่ยเองรับ3คนนี้ให้ไหวก่อน
เขาเข้ามาทีละสี่ทีละห้าเลยอะครับนะ
เข้ามาทีละ4ทีละ5เหรอ
ใช่ครับเมื่อเช้านี้เขาเข้ามาแบบ
แล้วตึงมือไหมเราไหวไหม
ไหวครับนะ
ไหวเหรอ
ไหวเลยอ่ะ
โอเคถือว่าดีถือว่านุ่มอยู่ ไอ้เบิร์ด
ครับ
สุดท้ายแล้วอ่ะ ดูดิ เขาก็เลือกที่จะไปยืนคุยกับคนอื่น
ใช่ครับ เป็นอย่างนั้นมานานแล้วครับ
โอ้โห
ไปตัดพอซะแล้ว
เพื่อน เป็นอย่างนั้นน่ะ
นี่แล้วหัวเรากบเกลื่อนทำไมอ่ะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยพี่ชบาเขาแค่คุยกับคนอื่นเอง
เขาแค่เอาผู้ชายไปนั่งรถที่พี่แบบกำลังซื้อ
ใช่ รถของพี่เขาก็แค่เอาคนอื่นไปนั่งอันนี้อยู่กระซิบนะนี่
งาม
โอ้โอละนออยู่กันมาเป็นปีคุยกันกี่ทีเป็นได้แค่พี่น้อง
ผมว่าเราไปอย่างตรงนี้ดีกว่านะ
เฮ้ยไปเปลี่ยนรถดีกว่าว่ะ
ไปดิ
ไอ้เบิร์ดมึงสดจริงเปล่ามึงสดจริงมึงแน่จริงมึงชนรถเขาให้กระเด็นดิ
รถมันเองพี่คันเนี่ย
ก็นั่นแหละชนให้กันเลย
อย่าเลย
ไอ้วุฒ
ต่อพี่
กลับไปเปลี่ยนรถ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.